เชียงรายนะครับลำดับแรก ลำดับที่1ครับนายมงคลชัยดวงแสง
อบจ.ทุกคนมีความคาดหวังประมาณท้องฟ้า
จะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคล
ที่ผมในเวลาปีกว่าๆนะครับตั้งแต่พฤษภา 2562 เนี่ย ผมลงเก็บข้อมูลภาคสนาม ผมเห็นภาพเราเห็นปัญหาและผมเห็นความต้องการของพี่น้องเราได้เห็นคำพูดที่เขาเล่าให้เราฟังเราได้เห็นแววตาที่เขาจะสื่อสารกับผมว่าเขาอยากหาพื้นที่ใหม่เขาอยากหาคนที่จริงใจและมาช่วยปัญหาเขาจริงๆซึ่งผมเรียนเลยว่า ผมไม่ได้คิดนะครับว่าผมไม่มีพรรคการเมืองสนับสนุนผมไม่มีฐานเสียงผมจะชนะได้อย่างไรแต่ผมวันนี้ผมอยากขายความคิดว่าถ้าท่านคิดว่าจังหวัดของท่านมันต้องพัฒนาได้มากกว่านี้และท่านคิดว่าจังหวัดของท่านเนี่ยยังมีปัญหาที่คงอยู่ปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายยังไม่มีใครแก้ท่านลุกขึ้นมาสิ ถ้าสมมุติว่าเราจะพัฒนาเชียงรายเราเนี่ยให้ทุกส่วนมีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรเนี่ยแน่นอนครับโครงสร้างพื้นฐาน ไฟฟ้า ถนนเป็นสิ่งจำเป็นแต่พี่น้องหลายส่วนนะครับวันนี้ ท่านเห็นไหมครับว่าห้วยชมพูเราอ่ะ ท่านจะเดินทางไปต้องใช้เวลาเท่าไหร่มันกลายเป็น Amazing Thailand อยู่ในเขตอำเภอเมืองครับแต่ต้องใช้เวลาในการเดินทางร่วม2 ชั่วโมงต้องไปอ้อมนู่นนะครับไปแม่จงแม่แจ่มใช่ไหมครับแล้ววกกลับมาที่ห้วยชมพูถ้าเราคิดว่าเราไม่แก้ปัญหาแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาเรื่องชนกลุ่มน้อยหรือปัญหาบุกรุกป่าเพราะเราไม่ได้แก้กันที่กฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอก disruption ประเทศไทยนะครับจริงๆทั้ง3เรื่องไม่ได้เป็นหน้าที่ของอบจ.ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับพี่น้องเชียงรายให้โอกาสผมเป็นนายกอบจ.เนี่ยผมจะไปร้องขอ อีก75นายกอบจ.ทั่วประเทศบวกกรุงเทพมหานครว่าวันนี้1ขอรัฐบาลกลางกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นจัดการตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้าท่านให้มากระปิดกระปอยเห็นไหมครับปัญหาน้ำท่วมก็มาแก้กัน มันก็กลายเป็นแล้งเอาเงินมาช่วยแล้งมันก็กลายเป็นท่วมเพราะเราท้องถิ่นไม่ได้จัดการตัวเราเองเลยนะครับทุกอย่างยังไปอยู่ในเรื่องของกระทรวงเป็นส่วนใหญ่ส่วนเรื่องที่2ผมแน่นอนครับผมอยากร้องขอรัฐบาลกลางว่าท่านต้องปฏิรูประบบราชการ เพราะอะไรเราดูงบประมาณแผ่นดินนะครับ 3.3 ล้านล้านแต่กลายเป็นงบที่เป็นเงินเดือนข้าราชการและรายจ่ายประจำเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าเท่าไหร่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราจะมีเงินในการที่เอาไปแก้ปัญหาพี่น้องเราได้อย่างไร ถ้าเราไม่แก้ นั่นคือเรามองประเทศไทยคือบริษัทบริษัทหนึ่ง วันนี้เรามีพนักงานหรือมีโครงสร้างที่เรียกว่าเอาไปช่วยประชาชนเนี่ยมันซ้ำซ้อน ผมได้ยินนะครับ พี่ท่านหนึ่งที่อยู่ในกรมชลหรือกรมทรัพย์น้ำเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยต้องขึ้นทั้งหมด 9 กระทรวง และมีหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมด 38 หน่วยงาน ท่านลองนึกภาพดูสิครับว่าน้ำแค่หนึ่งน้ำ ทำไมเราปล่อยให้มันยุบยับอย่างนี้หมด แล้วเราจะแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ทันท่วงทีอย่างไร นั่นคือเรื่องที่สองต้องปฏิรูประบบราชการนะครับ อย่างกระทรวงพมเนี่ยหลายหลายพันธกิจสามารถจะจัดการโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือจังหวัดจัดการตัวเองได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่สามนี่ชัดมากครับ ที่ผมบอกเรื่องกฎหมาย เราเคยได้ยินนะครับ อดีตท่านรองผู้ว่าที่จะต้องไปติดคุกติดตาราง เพราะว่าอนุมัติโครงการบางส่วนในพื้นที่ต้องห้าม ถ้าเราไม่แก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกถนน จริงๆ ถ้าเราทำดีๆนะครับ ถนนเชื่อมโยงโดยที่ให้ท้องถิ่น มาทำสัญญาว่าป่าไม้จะต้องคงอยู่ในอนาคต ไม่มีการเผาป่าไม่มีการบุกรุก แต่มีถนนในการขนย้ายพืชเกษตรที่เขาปลูกเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย ผมว่านั่นคือการสร้างโอกาส นะครับ เชียงรายเราไม่เหมือนจังหวัดอื่น เราไม่เหมือนแพร่ เราไม่เหมือนจังหวัดที่อยู่ส่วนกลาง เพราะเราติดประเทศเพื่อนบ้าน เราต้องให้น้ำหนักกับ ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านมากกว่านี้ การแก้ปัญหาหมอกควัน การแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด ส่วนใหญ่เราเหมือนยืนกันคนละมุม ถ้าวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ อาจจะมีท่านผู้ว่าด้วยเป็นแกนนำเราจะทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเมียนมาประเทศลาว และสร้างยกระดับพี่น้องที่อยู่ติดกับชายแดน ให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมเชื่อว่าที่เราเจอปัญหาการเผาป่าหมอกควันทุกๆ ปีเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลง และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราแก้กฎหมายที่เป็นธรรมแล้วเนี่ย พี่น้องที่ผมเคยไปสัมภาษณ์เขาว่า ถ้าเขาจะปลูกไม้ยืนต้นเหมือนที่ พวกเราส่งเสริมกันเนี่ยเขาบอกว่าพอถึงเวลาป่าไม้มาเอาที่คืนเนี่ยก็คือต้นที่เขาปลูกยังไม่ทันเก็บเลย ก็ถูกฟันทิ้งไปหมดเขาเลยต้องเสี่ยงก็คือปลูกพืชที่ให้ผลผลิตเร็ว อย่างเช่นข้าวโพด3-4 เดือนเก็บ แล้วก็บุกรุกกันไปเรื่อยๆ ถ้าแก้ปัญหานะครับ ประเทศเราไม่ได้แก้ที่เชียงรายนะครับ ต้องแก้ที่ประเทศไทยด้วยการที่แก้ 3 เรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่เชียงรายทุกจังหวัดในประเทศไทยเราเป็นแบบนี้หมด ท่านได้ยินนะครับว่า ฤดูหนาว เอาเสื้อกันหนาวมากว่าจะสั่งจ้างอะไรต่างๆ มันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราต้องแก้กันจริง ๆ เราจะเห็นเรื่องคอร์รัปชันเกิดขึ้นมากมายเพราะอะไร เพราะโครงสร้างที่ทำให้มันเกิดความล่าช้า เอกชนก็เลยจะต้องเอาเงินไปใส่ใต้โต๊ะ ถ้าเราปรับโครงสร้างอะไรที่มันเร็วนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าข้าราชการไม่มีใครอยากทุจริต ไม่มีใครอยากโกง แต่ระบบไม่เอื้อให้เขาได้ทำในสิ่งที่ดีๆ ครับผม